One Health สุขภาพหนึ่งเดียว ใครๆก็อยากมีสุขภาพดี แล้วคุณรู้ไหม สุขภาพดีหมายความว่าอย่างไร ออกกำลังกาย ทานอาหารดีๆ หรือพักผ่อนให้เพียงพอ ถูกต้อง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด สุขภาพดีมีความหมายมากกว่านั้น ลองหันมาดูรอบๆตัวเรากันหน่อยไหมว่าอะไรกำลังเปลี่ยนแปลง ประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และการขยายตัวของชุมชนเมือง เพื่ออยู่อาศัยและการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสัตว์ ต่อป่า และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้อากาศที่เปลี่ยนแปลง และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป จากการเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหาร ถูกเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงสัตว์แบบอุตสาหกรรมฟาร์ม การใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่ถูกต้อง เพื่อเร่งการเจริญเติบโต รวมทั้งสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศที่ถูกทำลายลง โรคร้ายชนิดใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน เพราะเราอาศัยอยู่บนโลกเดียวกัน จึงเป็นที่มาของแนวความคิดสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health โดยสุขภาพหนึ่งเดียว เป็นแนวคิดที่เกิดจากการพยายามบูรณาการการทำงานร่วมกันของหลายสาขาวิชา เพื่อแก้ปัญหาที่สลับซับซ้อนที่เกิดขึ้นจากผลกระทบร่วมกัน ระหว่าง มนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม เพื่อเฝ้าระวังโรคติดต่อใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้น และรวมไปถึงการพัฒนาการป้องกันโรค แบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยในปัจจุบันมีเครือข่าย One Health ในหลายระดับ รวมทั้งระดับส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย และมีศูนย์ประสานงานเครือข่ายสุขภาพหนึ่งเดียว เป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานด้าน One Health สุขภาพหนึ่งเดียวเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ สามารถช่วยลดผลกระทบมหาศาลต่อเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม รวมถึงพวกเราทุกคน เพื่อให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีสุขภาพที่ดี ทั้งสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ สุขภาพสิ่งแวดล้อม One Health สุขภาพหนึ่งเดียว